สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะพบกับคุณครูเมย์นะคะในคลิปวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เนื้อหาในวันนี้ก็คือการใช้ทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษที่ปรากฏในสื่อต่างๆนะคะ โดยแบบแรกนะคะคือแบบพุทธศักราชนะคะคำว่าทศวรรษและศตวรรษเนี่ยเริ่มใช้โดยนักวิชาการชาวตะวันตก แต่ในปัจจุบันนักวิชาการไทยและสื่อประเภทต่างๆ นิยมใช้คำว่าทศวรรษและศตวรรษในการกล่าวถึงช่วงเวลา 10 ปีและ 100 ปีตามแบบตะวันตกมากขึ้นนะคะ ซึ่งเห็นได้ในสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบทความวิชาการ สารคดี นิตยสาร รายการข่าวทางโทรทัศน์ วิทยุ ป้ายโฆษณา หนังสือพิมพ์นะคะ ดังตัวอย่างที่คุณครูจะให้เด็กๆดูในคลิปนี้นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างจากหนังสือเรียนวิชาประวัติศาสตร์ไทยนะคะ ซึ่งในหนังสือเรียนวิชาประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยเขาจะกล่าวถึงอาณาจักรโบราณที่เคยตั้งอยู่บนแผ่นดินไทยว่ามีหลายอาณาจักรนะคะ อย่างเช่น อาณาจักรทวารวดีนะคะ พุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 16 มีศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดนครปฐมและบริเวณใกล้เคียงนะคะ อาณาจักรละโวพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 18 มีศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะคะ อาณาจักรลังกาสุกะนะคะ พุทธศตวรรษที่ 7 ถึง 14 มีศูนย์กลางอยู่ที่อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี อาณาจักรตามพอลิงนะคะ พุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 18 มีศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช และอาณาจักรโคตรบูรณ์นะคะ พุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 มีศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวอย่างจากป้ายโฆษณานะคะ อย่างเช่น ขอเชิญร่วมงานแสดงสินค้าหัตถกรรมและอุตสาหกรรมครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบทศวรรษ ชมและเลือกซื้อสินค้าจากผู้ประกอบการนับหมื่นรายนะคะ 1-9 สิงหาคม 2552 ณ สวนอัมพรตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกานะคะหนึ่งตัวอย่างก็คือเป็นตัวอย่างจากรายงานข่าวนะคะ ซึ่งในรายงานข่าวนะคะ งานอยุธยามรดกโลกทางสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งผู้สื่อข่าวรายงานว่า กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีอันยิ่งใหญ่ของไทยมากว่า 4 ศตวรรษนะคะ ตัวอย่างเหล่านี้นะคะเป็นตัวอย่างที่ใช้ในแบบพุทธศักราชนะคะ ซึ่งมีทั้งคำว่าทศวรรษและศตวรรษอยู่ด้วยนะคะ ไปนะคะจะเป็นแบบที่2นะคะซึ่งเราเรียกว่าแบบคริสตศักราชนะคะการใช้ทศวรรษและศตวรรษเนี่ยจะพบมากในการบอกช่วงเวลาทางคริสตศักราชนะคะโดยเฉพาะในสื่อประเภทต่างๆทั้งจากหนังสือพิมพ์รายการข่าวทางโทรทัศน์สารคดีบทความหนังสือนะคะดังตัวอย่างที่ครูกำลังจะยกตัวอย่างให้นี้นะคะ ตัวอย่างจากหนังสือพิมพ์นะคะตั้งแต่คริสตศักราช 2000 จนถึงปัจจุบันนะคะเราก้าวสู่สหัสวรรษใหม่มาแล้ว 9 ปีจะเห็นได้ว่าวิถีชีวิตของผู้คนได้มีการเปลี่ยนแปลงไปมากและได้มีเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายนะคะจึงวิเคราะห์ได้ว่าในช่วงสหัสวรรษที่ 3 นี้ มนุษย์จะสามารถพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆให้เจริญสุดขีดอย่างไม่เคยมีปรากฏมาก่อนนะคะ ส่วนตัวอย่างนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างจากรายการข่าวทางโทรทัศน์นะคะผู้ประกาศข่าวกีฬารายงานว่าในทศวรรษ 1970 ถึงทศวรรษ 1980 ทีมฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงมากที่สุดในประเทศอังกฤษคือทีมลิเวอร์พูลนะคะแต่ในทศวรรษ 1990 ทีมฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประเทศอังกฤษคือทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะอันนี้จะเห็นว่าเป็นการใช้ทศวรรษนะคะโดยเป็นตัวอย่างจากรายการข่าวทางโทรทัศน์นะคะ ส่วนตัวอย่างนี้นะคะเป็นตัวอย่างจากหนังสือประวัติศาสตร์ไทยสมัยอยุธยานะคะหัวข้อความสัมพันธ์กับต่างชาติสมัยอยุธยาระบุว่า ชาวโปรตุเกสเป็นชาวตะวันตกชาติแรกที่เดินทางเข้ามายังกรุงศรีอยุธยาในต้นคริสตศตวรรษที่ 16 นะคะก็คือโปรตุเกสเนี่ยเข้ามายังกรุงศรีอยุธยาเมื่อพุทธศักราช 2054 หรือคริสตศักราช 1511 นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆเดี๋ยวครูจะให้ดูคลิปวิดีโอนะคะเกี่ยวกับ การใช้ทศวรรษนะคะศตวรรษแล้วก็สหัสวรรษที่ปรากฏในสื่อต่างๆนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับบทเรียนออนไลน์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ก็มาพบกับคุณครูนิภาพันธ์มั่นคงนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 กันก่อนนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะ คุณครูได้พูดถึงความหมายของคำว่าการใช้ทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษนะคะ ส่วนในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูจะสอนเรื่องการใช้ทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ เพื่อทำความเข้าใจช่วงเวลาในเอกสารค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ เรามาดูสาระสำคัญกันก่อนค่ะ การระบุช่วงเวลาในเอกสารทางประวัติศาสตร์ นิยมระบุทั้งช่วงเวลาที่ชัดเจน และระบุช่วงเวลากว้างๆ ทั้งทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ เพื่อให้สามารถเรียงลำดับเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นได้อย่างถูกต้องและชัดเจนค่ะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ การใช้ทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ เพื่อทำความเข้าใจในเอกสารนะคะ ในเอกสารต่างๆ เช่น หนังสือพิมพ์ วารสาร สารคดี เอกสารทางประวัติศาสตร์ จะมีการบอกช่วงเวลาเป็นทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ ปรากฏอยู่ การศึกษาเกี่ยวกับการใช้ทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ ทำให้ทราบว่าเหตุการณ์ต่างๆ เกิดขึ้นในช่วงเวลาใดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างจากหนังสือกันนะคะ ในหนังสือเขาบอกว่า หนังสือการขุดค้นทางโบราณคดีในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยของกรมศิลปากร ระบุว่าวัดศรีสวายสร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 18 เช่นเดียวกับศาลตาผ้าแดง และโบราณสถานที่วัดพระผายหลวง ในตัวอย่างนี้นะคะ นักเรียนจะเจอคำว่าพุทธศตวรรษที่ 18 พุทธศตวรรษที่ 18 หมายถึงอะไรคะ หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่พุทธศักราช 1701 ถึงพุทธศักราช 1800 นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างจากหนังสืออีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ เขาบอกว่าหนังสือนครหลวงของไทยของสำนักพิมพ์เมืองโบราณ ระบุว่าราวคริสตศตวรรษที่ 2 ลงมา มีชุมชนที่มีการติดต่อกับอินเดียเกิดขึ้นแล้วในบริเวณเขตชายทะเลของอ่าวไทย โดยเฉพาะในเขตลุ่มน้ำท่าจีน และบริเวณลุ่มน้ำบางปะกงนะคะ ในบทความนี้นะคะ นักเรียนจะเจอคำว่าคริสตศตวรรษที่ 2 ลงมานะคะ หมายถึงอะไร คริสตศตวรรษที่ 2 หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่คริสตศักราชที่ 101 ถึงคริสตศักราช 200 นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างจากบทความกันบ้างค่ะ บทความก็คือร่วมเปิดชีวิตปู่เย็นเฒ่าใจทรนงวัยกว่า 10 ทศวรรษ คุณเคยตั้งคำถามให้กับตัวเองหรือไม่ ถ้าวันหนึ่งคุณมีอายุ 100 ปี วันนั้นคุณจะเป็นอย่างไร อยู่กับใคร อยู่ในสภาพไหน และที่สำคัญการมีชีวิตในวัยชราของคุณในวันนั้นจะเป็นอย่างไร คนค้นคนจะพาคุณผู้ชมไปพบกับหนึ่งคำตอบของคำถามนี้ จากชีวิตของชายชราคนหนึ่งที่มีอายุข้าม ทศวรรษมาถึง 106 ปี เย็นแก้วมณีหรือปู่เย็น ชายชราหลงยุคผู้มีร่างกายแข็งแรง จากบทความนี้นะคะ นักเรียนจะเจอคำว่า 10 ทศวรรษ 10 ทศวรรษหมายถึง 100 ปีนั่นเองค่ะ ตัวอย่างจากบทความไปแล้วนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างจากประกาศกันบ้างค่ะ เขาบอกว่า องค์กรสหประชาชาติประกาศให้ทศวรรษ 2010 เป็นทศวรรษแห่งความปลอดภัยทางถนน องค์กรสหประชาชาติเรียกร้องให้ประเทศสมาชิกให้ความสำคัญและผลักดันเรื่องความปลอดภัยทางถนน โดยกำหนดเป้าหมายลดอัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนลง50%จากประกาศนี้นะคะ นักเรียนจะเจอคำว่าทศวรรษ 2010 ทศวรรษ 2010 หมายถึงช่วงเวลาระหว่างคริสตศตวรรษที่ 2010 ถึงคริสตศตวรรษที่ 2019 นั่นเองค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ เรามาดูตัวอย่างจากข่าวกันบ้างค่ะ ในข่าวเขาบอกว่า ใครจะเป็นทารกคนแรกแห่งสหัสวรรษที่ 3 ก่อนที่จะขึ้นคริสต์ศักราชใหม่เป็นคริสต์ศักราช 2001 มีความตื่นเต้นที่จะได้ลุ้นกันว่า ใครจะเป็นทารกคนแรกแห่งสหัสวรรษใหม่ ความน่าจะเป็นก็คือชนชาติแรกที่จะได้มีโอกาสสัมผัสวันแรกแห่งสหัสวรรษใหม่ หรือคริสต์ศักราช 2001 ก่อนใคร ก็คือนิวซีแลนด์และฟิจี เพราะสองประเทศนี้อยู่ทางทิศตะวันออกสุดของโลก จากข่าวนี้นะคะ นักเรียนจะเจอคำว่าสหัสวรรษที่ 3 สหัสวรรษที่ 3 หมายถึงช่วงเวลาระหว่างคริสต์ศักราช 2001 ถึงคริสต์ศักราช 3000 นั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะนักเรียนสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นะคะ ที่คุณครูได้สอนนักเรียนเราจะเรียนกันอยู่ 2 เรื่องหลักๆนะคะ เรื่องแรกก็คือความหมายของคำว่าทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ ส่วนเรื่องที่ 2 ก็คือการใช้ทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษเพื่อทำความเข้าใจช่วงเวลาในเอกสารต่างๆนะคะ แล้วก็นักเรียนอย่าลืมทำใบงานที่คุณครูให้ไปด้วยนะคะ อีกไม่นานเราก็จะเปิดเทอมได้มาเรียนกันที่โรงเรียนแล้วนะคะ ขอให้นักเรียนได้รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับบทเรียนออนไลน์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ก็มาพบกับคุณครูนิพาพันธ์มั่นคงนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 กันก่อนนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะ คุณครูได้พูดถึงความหมายของคำว่าการใช้ทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษนะคะ ส่วนในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูจะสอนเรื่องการใช้ทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ เพื่อทำความเข้าใจช่วงเวลาในเอกสารค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ เรามาดูสาระสำคัญกันก่อนค่ะ การระบุช่วงเวลาในเอกสารทางประวัติศาสตร์ นิยมระบุทั้งช่วงเวลาที่ชัดเจน และระบุช่วงเวลากว้างๆ ทั้งทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ เพื่อให้สามารถเรียงลำดับเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นได้อย่างถูกต้องและชัดเจนค่ะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ การใช้ทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ เพื่อทำความเข้าใจในเอกสารนะคะ ในเอกสารต่างๆ เช่น หนังสือพิมพ์ วารสาร สารคดี เอกสารทางประวัติศาสตร์ จะมีการบอกช่วงเวลาเป็นทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ ปรากฏอยู่ การศึกษาเกี่ยวกับการใช้ทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ ทำให้ทราบว่าเหตุการณ์ต่างๆ เกิดขึ้นในช่วงเวลาใดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างจากหนังสือกันนะคะ ในหนังสือเขาบอกว่า หนังสือการขุดค้นทางโบราณคดีในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยของกรมศิลปากร ระบุว่าวัดศรีสวายสร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 18 เช่นเดียวกับศาลตาผ้าแดง และโบราณสถานที่วัดพระผายหลวง ในตัวอย่างนี้นะคะ นักเรียนจะเจอคำว่าพุทธศตวรรษที่ 18 พุทธศตวรรษที่ 18 หมายถึงอะไรคะ หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่พุทธศักราช 1701 ถึงพุทธศักราช 1800 นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างจากหนังสืออีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ เขาบอกว่าหนังสือนครหลวงของไทยของสำนักพิมพ์เมืองโบราณ ระบุว่าราวคริสตศตวรรษที่ 2 ลงมา มีชุมชนที่มีการติดต่อกับอินเดียเกิดขึ้นแล้วในบริเวณเขตชายทะเลของอ่าวไทย โดยเฉพาะในเขตลุ่มน้ำท่าจีน และบริเวณลุ่มน้ำบางปะกงนะคะ ในบทความนี้นะคะ นักเรียนจะเจอคำว่าคริสตศตวรรษที่ 2 ลงมานะคะ หมายถึงอะไร คริสตศตวรรษที่ 2 หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่คริสตศักราชที่ 101 ถึงคริสตศักราช 200 นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างจากบทความกันบ้างค่ะ บทความก็คือร่วมเปิดชีวิตปู่เย็นเฒ่าใจทรนงวัยกว่า10ทศวรรษ คุณเคยตั้งคำถามให้กับตัวเองหรือไม่ ถ้าวันหนึ่งคุณมีอายุ100ปี วันนั้นคุณจะเป็นอย่างไร อยู่กับใครอยู่ในสภาพไหน และที่สำคัญการมีชีวิตในวัยชราของคุณในวันนั้นจะเป็นอย่างไร คนค้นคนจะพาคุณผู้ชมไปพบกับหนึ่งคำตอบของคำถามนี้ จากชีวิตของชายชราคนหนึ่งที่มีอายุข้าม ทศวรรษมาถึง 106 ปี เย็นแก้วมณีหรือปู่เย็น ชายชราหลงยุคผู้มีร่างกายแข็งแรง จากบทความนี้นะคะ นักเรียนจะเจอคำว่า 10 ทศวรรษ 10 ทศวรรษหมายถึง 100 ปีนั่นเองค่ะ ตัวอย่างจากบทความไปแล้วนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างจากประกาศกันบ้างค่ะ เขาบอกว่า องค์กรสหประชาชาติประกาศให้ทศวรรษ 2010 เป็นทศวรรษแห่งความปลอดภัยทางถนน องค์กรสหประชาชาติเรียกร้องให้ประเทศสมาชิกให้ความสำคัญและผลักดันเรื่องความปลอดภัยทางถนน โดยกำหนดเป้าหมายลดอัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนลง50%จากประกาศนี้นะคะ นักเรียนจะเจอคำว่าทศวรรษ 2010 ทศวรรษ 2010 หมายถึงช่วงเวลาระหว่างคริสตศตวรรษที่ 2010 ถึงคริสตศตวรรษที่ 2019 นั่นเองค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ เรามาดูตัวอย่างจากข่าวกันบ้างค่ะ ในข่าวเขาบอกว่า ใครจะเป็นทารกคนแรกแห่งสหัสวรรษที่ 3 ก่อนที่จะขึ้นคริสต์ศักราชใหม่เป็นคริสต์ศักราช 2001 มีความตื่นเต้นที่จะได้ลุ้นกันว่า ใครจะเป็นทารกคนแรกแห่งสหัสวรรษใหม่ ความน่าจะเป็นก็คือชนชาติแรกที่จะได้มีโอกาสสัมผัสวันแรกแห่งสหัสวรรษใหม่ หรือคริสต์ศักราช 2001 ก่อนใคร ก็คือนิวซีแลนด์และฟิจี เพราะสองประเทศนี้อยู่ทางทิศตะวันออกสุดของโลก จากข่าวนี้นะคะ นักเรียนจะเจอคำว่าสหัสวรรษที่ 3 สหัสวรรษที่ 3 หมายถึงช่วงเวลาระหว่างคริสต์ศักราช 2001 ถึงคริสต์ศักราช 3000 นั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะนักเรียนสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นะคะ ที่คุณครูได้สอนนักเรียนเราจะเรียนกันอยู่ 2 เรื่องหลักๆนะคะ เรื่องแรกก็คือความหมายของคำว่าทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ ส่วนเรื่องที่ 2 ก็คือการใช้ทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษเพื่อทำความเข้าใจช่วงเวลาในเอกสารต่างๆนะคะ แล้วก็นักเรียนอย่าลืมทำใบงานที่คุณครูให้ไปด้วยนะคะ อีกไม่นานเราก็จะเปิดเทอมได้มาเรียนกันที่โรงเรียนแล้วนะคะ ขอให้นักเรียนได้รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
ส่วนการบ้านนะคะ คุณครูเมย์จะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดนะคะ กิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ที่ 2 หน้าที่ 20 นะลูกนะ แล้วก็เดี๋ยวครูเมย์จะส่งเฉลยไปให้ในกลุ่มนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะครูเมย์ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ